กลายเป็นคลิปช็อต feel แบบงงๆคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่ ครอบครัวหนึ่งเนี่ยเขากำลังปาร์ตี้เขาเรียกว่าปาร์ตี้หมูกระทะกันอยู่คุณผู้ชม ในระหว่างที่ กำลังกินหรือว่ากำลังรับประทานกันอย่างอร่อยอร่อยเนี่ยกำลังมีความสุขกันเลยคุณผู้ชม ปรากฏว่าข้างหลังฮะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ย มันจะมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ย ขับผ่านคุณผู้ชม ขับผ่านด้วยความเร็วและจู่ๆฮะปรากฏว่ามอเตอร์ไซคันดังกล่าวเนี่ย วิ่งมาด้วยความเร็วก่อนจะพุ่งลงคลองคุณผู้ชมงานนี้ฮะทำเอาครอบครัวที่กำลังเฉลิมฉลองเนี่ย วงแตกสิครับ วงแตกร้องเสียงหลงและพากันวิ่งออกไปช่วย โดยในคลิปเนี่ยเราจะเห็นว่ามีคนเนี่ยเยอะเลยนะผู้ชมกำลังนั่งกินนั่งรับประทานกันอยู่ก่อนจะเกิดเหตุดังกล่าวขึ้น โดยอีกในคลิปหนึ่งฮะมันเป็นคลิปที่2ต่อจากคลิปแรกที่เป็นตอนล่วงลงไปเนี่ยผู้ชมปรากฏว่าครอบครัวนี้เขาเป็นครอบครัวที่มีน้ำใจมากๆผู้ชมก็คือเขาเนี่ยไปหาเชือกหาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือซึ่งภายหลังเนี่ยทราบว่าคนที่เขาไปช่วยหรือว่าหนุ่มที่ขับมอเตอร์ไซค์ตกน้ำเนี่ย เป็นชาวเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศพม่าคุณผู้ชมโดยเขาเนี่ยก็ไปช่วยเหลือกันปรากฏว่ามีการสอบถามกันไปมาเนี่ย มอเตอร์ไซค์คันดังกล่าวเนี่ยมากัน2คนส่วนเพื่อน ปรากฏว่าวิ่งหนีไปแล้วคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นคลิปช็อต feel แบบงงๆกำลังอร่อยอร่อยอยู่จู่ๆมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เจ้าตัวครอบครัวนี้ไม่รอช้าครับวิ่งเข้าไปช่วยเราลองไปชมคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม
นี่ไง อ้าวยังไม่ได้แกะเหรอ
ตัวเองก็ขาเจ็บ
ไม่รู้หรอกใช้สะพานมัน
พี่ต้องระวังมือนะ
สะพานเหนียว
เอายก
เดี๋ยวคนขาไม่ค่อยจะดี
หนึ่ง
เดี๋ยวนะขึ้นไหนดีวะ
เนี่ยเราขึ้นมาได้แล้วเนี่ย
พี่แก่โทรศัพท์
พี่ลงไปช่วยพี่ต้อมได้ พี่
แม่โทรศัพท์
พี่เจมส์ลงไปช่วย
เดี๋ยวเพิ่งรอพี่เจมส์อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เจมส์ต้องช่วยละมันไม่ไหว
เอาหน้าขึ้นก่อน
น้าระวังขานะน้าระวังขา
ยูลงขาอยู่ เออ
ขาตั้งอยู่ไหนวะ โอ้ย โอ้ย